โอเค เจอกันอีกแล้วนะคะ สวนใกล้บ้านจ้า อีสานไลฟ์สไตล์ หลังจากไปดูเบบี้น้องหมูนะคะ เดี๋ยวสิมาตัดผักบาดนี้ นี่ผักคะน้านะคะ ว่าจะเอาไปขาย แล้วก็แจกญาติๆ ด้วยนะคะ เอาใส่ย่ามบ่แม่ เอาใส่ย่ามก็ว่าแม่
เสียว่าสิเอามาเหน็บถิ่มไว้เด้
เอาออกไว้ก่อน ซำน้ำไว้ได้บ่ ซำไว้ในไฮ่นา โอเค นี่ละใส่ย่ามนี่ละ ปื๊ด นี่เด้เนี่ย ต้นอันสูงๆ ใกล้มือกาวนี่แม่บ่เอาเลยนี่ คือแตกยอดหลายแท้ โอ้ ล้มหัวกุดแม่
โอ้ หัวเก๋าสิค่ำ
บ่ค่ำดอก เด้นี่ อันดอกแพแว่นั่น นี่ อันนี้แม่ เออ อวบอ้วนดีแท้นี่
นี่ได้เอาบ่นี่
เอาโลดนั่นน่ะ มันสิสุดรูดเป็นดอกยาวขึ้นไปแล้ว โอ้โห
ต้นนี้สิเอาบ่เนาะกะ
เอาโลดแม่ น้ำหวานเด้ พอแต่แม่หดน้ำฉีดน้ำ แม่มีมันก็บินหนี ต้นใหญ่แท้แม่
ต้นนี้เหรอคะ
ดอกงาม นี่แม่ยาวๆ นี่ ปื๊ด
หันโทรศัพท์ไป ไผโทรมา
ตัดผักไปขาย
ผักคะน้า ผักคะน้า
โอ้ คือเก่งแท้วะ โอ้ย อยู่นี่ล่ะไก่กินหมด ยังว่าว่าสิเว้าให้แม่ฟัง เมื่อคืนนี่ฝันเห็นยายเฒ่ากับไอ้คุณตา เห็นฮอดยายไหล
โอ้ย สนใจบ่สบาย สนใจทั้งฮาก กินข้าวบ่ได้เมื่อวานเนี่ย
เอ้า
สนใจบ่สบาย เออ
อันหมาเบิด หมาเบิดทุกคน แม่หมาไปที่นี่ ว่ากูไปบ้านกว่า
นั่นน่ะ
ว่าไปบ้านกว่า บัดนี้ไปเมี้ยนเฮียนยายน้อย อันยายเฒ่านั่น อันมัน
ไปแล้ว เมื่อวานเนี่ยไปหาหมอ หมอกะอัน จักว่ากินข้าวก่อนแล้วกินบ่ได้ ฮาก
โอ้ หมาหมดสุคนเว้ย ฝันยายไหลก็ซื่นดีหัวว่าซั่น ไปเมี้ยนเฮียนยายน้อยไว้มั้ง อังเนาะ ไปอยู่นี่ด้วยว่า เมื่อคืนน่ะ บ่ทันได้เว้าหยังหลายดอก นอนมันมาเลยโทรหาไอ้นี่ก็นะ กูฝันจำได้คัก จำได้แน่ซั่นดอก
ว่าสนใจบ่สบายยังวะ รู้จักอยู่ พาไปหาหมออยู่เมื่อเช้าน่ะอีกอะ ไปหาหมออันเกียงศักดิ์
ไปหาหมอ
หมอคลินิกการอยู่แล้วกะ
โอ้ย แม่งเอ้ย สนุก หักแพ้ดีแท้ๆ บัดนี้ จักมันอยู่ไส กูบ่ว่านฮอดข้าวให้กิน
หั่นล่ะมันสิบ่อยู่บ้าน
กูเครียดเลยมัน กูเลยไล่แต่ไกลเลย โอ้ ว่าคนตายนี่กูฝัน บัดนี้บ่ บัดบ่ฝันเห็นนี่ มันฝัน มันเห็นชัดหลายไหม พากันในนี่อยู่กันนั่นละ ยายเฒ่าน่ะ งองออยู่ คุณตาน่ะกะนี่ เอ้ย ดอกเลยว่าได้ไปใส่บาตรใส่เบี้ยให้ เออ บ่นี่ดอก ก็เพราะก็เว้าไปแล้ว
ยิ้มแน่ มองกล้อง
นี่นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ กูคือฝันเห็นคักแท้ว่าเลยโทร นี่บ่ได้ไปเนาะ มันอยู่ไกล
สนใจบ่สำบายแล้ว
ก็ไปเดี๋ยว
เกี่ยวแก่กัน
เอาอีมะปางนี่ละ เดี๋ยวค่อยให้มันนี่ว่าน่ะ ไก่ก็เคลียร์ โอ้ย เอาไม้ เอาขนดิน ขนดินทับเฟียงไว้ ไก่มันไอ้นี่ ไล่ขาแต่ไก่ เมียแซ่บๆ เด้อกาว
แซ่บ อีแม่แกงให้กินดูอยู่ แกงบักหุ่งใส่ปลาทู
เออ เออ แซ่บเด้อ มันแซ่บบักอีหุ่มเนาะ มันสองต้นน่ะดกดก
อันป้ามาด หมูป้ามาดก็ออกลูกได้ 14 ตัว
โอ้ มาเก่งชัว
ตัวขาวคุลุ่นคิลิน เป็นตาฮัก เป็นตาฮักป้าไทย
โอ้ย มันก็ไคตัวละ
14 ตัว
มันดี อีมาดน่ะ มันขยัน มันไอ้นี่ มันไอ้จังได๋ล่ะ มันสร้างกินขึ้นอยู่ดอก ข้าวงามบ่ข้าวอะ
ข้าวกำลังงามจ้ะ กำลังเขียวเลยแหละ
เออ เออ มีไคอยู่ ไปอยู่แล้ว โอ้ มันเป็นตาอยู่ มันเป็นตานี่ ของอีมาดมันเฮ็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงอิหยัง ไคอยู่ มีสนใจเนาะ บ่สำบาย โอ้
สนใจแล้วบ่สำบายอยู่นั่นน่ะ
มันบ่สำบายแล้วมันตกใจเลยเด้
จ่อยจ่อยเด้ยายไทย จ่อยเด้
จ่อยครั้งเราก็ไต่นี่ สิว่าแล้วบ่แม่นหรือยายไหมก็
โอ้ย ยายไหมแล้วย่างไปนาได้กุนๆ
เออ
น้องละโซะก็อ้ายเด้อบัดน่ะ
เออ